สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนัง วันนี้ยังอยู่กับผมครับแบงค์กบฏลูกหนัง จะมาวิเคราะห์ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก 2022 แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลกันครับ ดีใจกับสมาชิกในกลุ่มพี่ๆน้องๆทุกท่านเมื่อคืนครับกับแนวทางในกลุ่มทั้งตัวเต็งตัวสเต็ปและตัว VIP ต้องบอกเลยครับว่าเข้าเต็มประตูหวานเจี๊ยบซะพี่ๆท่านไหนครับที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มบอลที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ครับ แอดไลน์มาได้เลยครับที่ @bank1686 แอดมาแล้วเข้ากลุ่มได้ฟรี และอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ฟุตบอลโลก 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้าย จบลงไปแบบเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมกับ 8 ทีมสุดท้ายที่จะมาฟาดแข่งกัน ซึ่งบรรดาทีมดังและตัวเต็งแชมป์ยังอยู่กันครบ โดยมาจาก 3 ทวีปครับ ยุโรปเข้ารอบมามากที่สุดมากันตั้ง 5 ทีม อเมริกาใต้ 2 และแอฟริกา 1 ทีม ยุโรปครับ 5 ทีม มีฮอลแลนด์ ฝรั่งเศส อังกฤษ โครเอเชีย และโปรตุเกส ส่วนอเมริกาใต้ครับมีอาร์เจนและบราซิล ส่วนแอฟริกาครับโมร็อกโก โดยฝรั่งเศสแชมป์เก่ารวมถึงโครเอเชีย รองแชมป์ครั้งที่ผ่านมายังอยู่ในเส้นทาง ขณะที่บราซิลครับแชมป์โลก 5 สมัย ก็ยังไม่หลุดวงโคจรเช่นกัน กับเพื่อนร่วมทวีปอเมริกาใต้อย่างอาร์เจนตินาที่หลุดหลงเข้ามาในรอบนี้คงเป็นโมร็อกโก กลายเป็นทีมม้ามืดที่หลุดเข้ามาในรอบก่อนรองชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เริ่มที่ทีมแรกครับที่เราจะมาวิเคราะห์กัน ทีมชาติโครเอเชียครับรองแชมป์ครั้งที่ผ่านมา ฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับพวกเขาอยู่กลุ่ม F ผลงานรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์มาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม F รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับต้องมาเจอขุนพลซามูไรบลูและเป็นพวกเขาที่ใช้ประสบการณ์ในการยิงจุดโทษชนะไป หลังเสมอกันในเวลาจุดเด่นของโครเอเชียชุดนี้ครับน่าจะอยู่ที่แดนกลาง 3 ประสานลูก้าโมดิช มาเซโลโบโซวิช มาเตโอโควาซิสที่แทบจะเป็นทุกอย่างของทีม ส่วนเกมลุกอังเดคามาริกและอีวานเปเรซิสยังคงเป็นไพ่ไม้ตายในการถล่มประตู ผลงานทั้งหมดในบอลโลกครับ ยิงได้ 5 เสีย 2 คลีนชีท 2 นัด ราคาทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ของพวกเขาอยู่ที่ 35 ต่อ มาต่อกันที่ทีมชาติโมร็อกโกดีกรีแชมป์กลุ่ม F ฟุตบอลโลกครั้งนี้พวกเขาอยู่ในกลุ่ม F ผลงานรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่ม F รอบ 16 ทีมสุดท้ายพวกเขาต้องมาเจอทัพกระทิงดุ จากสเปน เกมนี้พวกเขาเป็นรองครับในเรื่องชื่อชั้น แต่ผลงานโดยรวมทัวร์นาเมนต์นี้ค่อนข้างที่จะสูสี และเป็นไปตามที่คาดครับ ด้วยสไตล์การเล่นรับแล้วโต้ทำให้นัดนี้ขุนพลราชสีห์แห่งอาสลาน ยื้อสกอร์รักษาผลการแข่งขัน ไปถึงวัดดวลกันที่จุดโทษ และเป็นพวกเขาที่ทำได้ดีกว่า จุดเด่นของโมร็อกโกชุดนี้อยู่ที่เกมรับอันเหนียวแน่น และเกมโต้กลับอันแม่นยำ ผลงานทั้งหมดในบอลโลก ยิง 4 ประตูเสีย 1 ประตู คลีนชีท 3 นัด ราคาทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ของพวกเขาอยู่ที่ 35 ต่อ ทีมต่อไปฮอลแลนด์แชมป์กลุ่ม A ฟุตบอลโลกครั้งนี้พวกเขาอยู่ในกลุ่ม A ทำผลงานรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่ม A รอบ 16 ทีมสุดท้ายต้องมาเจอกับ USA ผลการแข่งขันเป็นไปตามคาดครับ อัศวินสีส้มชนะสบายไปที่ 3-1 จุดเด่นของฮอลแลนด์ชุดนี้คงเป็นเรื่องแท็กติกของจานหลุยส์ฟานเกาที่แม้จะน่าเบื่อ แต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ ของบอลหาช่องไปเรื่อยๆครับจนแนวรับคู่แข่งพลาด ผลงานทั้งหมดในบอลโลกครั้งนี้ พวกเขายิงได้ 8 ประตูเสีย 2 คลีนชีท 2 นัด ราคาเต็งแชมป์ของพวกเขาอยู่ที่ 17 ต่อ ทีมต่อไปครับคือทีมขวัญใจมหาชน เจ้าของฉายาสิงโตคำราม นั่นคือทีมชาติอังกฤษ ฟุตบอลโลกครั้งนี้พวกเขาอยู่ในกลุ่ม B ผลงานรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่ม B รอบ 16 ทีมสุดท้าย พวกเขาเจอกับสิงโตแห่งเตรังกา ทีมชาติเซเนกัล เกมนี้ไม่มีพลิกโผ พวกเขาโชว์ฟอร์มเหนือกว่าหลายขุม ถล่มไปถึง 3-0 จุดเด่นของอังกฤษชุดนี้คือทีมเวิร์กและสไตล์การเล่น บวกกับขุมกำลังที่เต็มไปด้วยซุปตาดาวดังพรีเมียร์ลีก ไหนจะทีมที่สร้างกันมาตั้งแต่ฟุตบอลโลก 2018 ยูโร 2020 ทีมชุดนี้เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายได้ทั้ง 2 ทัวร์นาเมนต์ที่กล่าวมา ผลงานทั้งหมดในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ พวกเขายิงไป 12 ประตู เสีย 2 ประตู คลีนชีท 3 นัด ราคาที่พวกเขาจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก พวกเขาอยู่ที่ 7 ต่อ ทีมที่ 5 ครับ ทีมชาติโรนัลโด หรือโปรตุเกส แชมป์กลุ่ม H ฟุตบอลโลกครั้งนี้พวกเขาอยู่ในกลุ่ม H ทำผลงาน 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม ชนะ 2 แพ้ 1 ผ่านเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม H รอบ 16 ทีมสุดท้ายพวกเขาเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ เกมนี้ทีมจากแดนนาฬิกาเจออาวุธหนักของฝอยทองรัวซะไส้แตก ถึงจะเป็นทีมที่เหนียวแน่นแต่ด้วยเกมรุกของพี่ฝอยทองก็ต้านไม่ไหว นี่ขนาดไม่มีพี่เจดโดยังฟอร์มขนาดนี้ ถ้ามีจะขนาดไหน จุดเด่นของโปรตุเกสชุดนี้ครับเป็นขุมกำลังที่เต็มไปด้วยดาวดังและดาวรุ่ง โดยเฉพาะแดนกลางกับแดนหน้าที่มากันครบ ไหนจะระบบทีมที่เล่นด้วยกันมาอย่างยาวนานอีก ผลงานทั้งหมดในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับพวกเขายิงไปได้ 12 ลูก เสีย 5 ประตู คลีนชีท 1 นัด ราคาเต็งแชมป์ของพวกเขาอยู่ที่ 7 ต่อ มาที่เต็ง 3 ทีมเมสซี่และพ้องเพื่อนอาร์เจนตินาแชมป์กลุ่ม C ฟุตบอลโลกครั้งนี้พวกเขาอยู่ในกลุ่ม C ทำผลงานรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัด ชนะ 2 แพ้ 1 ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์มาในฐานะแชมป์กลุ่ม C รอบ 16 ทีมสุดท้าย พวกเขาเจอกับแดนจิงโจ้ออสเตรเลีย และผลที่ออกมาครับพวกเขาชนะไป 2-1 ถึงฟอร์มจะไม่ค่อยดีครับ แต่พวกเขายังใช้ความเด็ดขาดของนักเตะและประสบการณ์ผ่านเข้ารอบมาได้ จุดเด่นของทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาชุดนี้จะเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากเรียวเนลเมสซี่ชายที่กุมชะตาทัพฟ้าขาวไว้ในมือตัวเองไว้เรียบร้อยแล้ว ผลงานทั้งหมดในบอลโลก พวกเขายิงได้ 7 ลูก เสีย 3 ประตู คลีนชีท 2 นัด ราคาเต็งแชมป์ที่พวกเขาได้อยู่ที่ 5.95 ตัวเต็งอันดับ 2 ทีมชาติฝรั่งเศสแชมป์กลุ่ม D ฟุตบอลโลกครั้งนี้ พวกเขาอยู่ในกลุ่ม D ทำผลงาน 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์มาในฐานะแชมป์กลุ่ม D รอบ 16 ทีมสุดท้ายพวกเขาเจอกับโปแลนด์ ผลที่ออกมาพวกเขาชนะใสๆ 3-1 โดยฟอร์มการเล่นของสุดยอดของเอ็มบัปเป้ อองตวน กรีซมันน์ และโอลิเวชีลู จุดเด่นของทัพตาไก่ชุดนี้ครับคงหนีไม่พ้นขุมกำลังส่วนใหญ่ยังเป็นตัวเดิม ที่คว้าแชมป์เมื่อปี 2018 แถมผู้เล่นดาวรุ่งที่เข้ามาแทนตัวหลักที่บาดเจ็บ ก็แทบไม่ต่างจากตัวหลักเลย ผลงานทั้งหมดในบอลโลกครั้งนี้ครับพวกเขายิงไป 9 ประตูเสีย 4 ประตู แต่ที่น่าตกใจครับ คือเขาเสียประตูทุกนัด ราคาเต็งแชมป์ครับ ฟุตบอลโลกครั้งนี้ของทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ที่ 5 ต่อ มาถึงตัวเต็งอันดับ 1 อย่างทีมชาติบราซิล ฟุตบอลโลกครั้งนี้พวกเขา อยู่ในกลุ่ม G ผลงานรอบแบ่งกลุ่ม 3 นัดพวกเขาชนะ 2 แพ้ 1 ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่ม G รอบ 16 ทีมสุดท้ายพวกเขาเจอกับพี่ตีเกาหลีใต้ ผลเป็นไปตามคาดบราซิลถล่มยัด 4-1 จุดเด่นของทัพแซมบ้าบราซิลคงหนีไม่พ้นสไตล์การเล่นที่เน้นเกมรุก แถมทัวร์นาเมนต์นี้ขุมกำลังแซมบ้ายกพลมากันแบบเต็มสูบ ดีทุกตำแหน่งครับ ไม่ว่าจะประตูกองหลังกองกลาง แม้กระทั่งกองหน้า ผลงานทั้งหมดในบอลโลก พวกเขายิงได้ 7 ประตูเสีย 2 ลูก คลีนชีท 2 นัด ราคาเต็งแชมป์ของพวกเขาครับอยู่ที่ 2.85 ถ้าดูจากขุมกำลังหรือผลงานทั้งหมดคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าบราซิลฉายแววเป็นเต็งแชมป์ตั้งแต่เริ่ม แต่บอลโลกครั้งนี้ครับหลายคนคงอยากเห็นเลโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโด คว้าแชมป์หรือแม้กระทั่งเจอกันในรอบชิง แต่ใช่ว่าเส้นทางของทั้งคู่ครับจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะทีมอื่นๆครับ ก็พร้อมที่จะคว้าแชมป์ทั้งฝรั่งเศสและอังกฤษ ที่พร้อมเป็นเสี้ยนหนามเพื่อคว้าแชมป์โลกอีกครั้ง ถ้าดูจากอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นฟุตบอลโลกที่สนุกครั้งหนึ่ง ไม่มีพลิกโผ ไม่มีดราม่า เราต้องมาดูครับว่าวันที่ 9 ที่จะมาถึงนี้ใคร จะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรก และใครจะอกหักตามทีมอื่นๆไป ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครับให้กับทีมงานและตัวผมเอง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ